ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ แม่ครัวฝรั่งต้องสามารถที่จะถามนายว่า จะให้ดิฉันทำกับข้าวอะไรบ้างสำหรับอาหารเช้า อาหารกลางวัน หรืออาหารมื้อกลางคืนนะครับ คำถามนี้ไม่ยากเลยนะครับ ผมเคยบอกแล้วว่า breakfast คืออาหารเช้า lunch คืออาหารกลางวัน และ dinner หรือ supper คืออาหารมื้อเย็นหรือมื้อค่ำ วิธีถามคือ what would you like แล้วต่อด้วย for breakfast for lunch หรือ for dinner What would you like หมายถึงคุณต้องการอะไรบ้าง for คือสำหรับ เรามาฝึกคำถามนี้สักหน่อยนะครับ พูดตามผมด้วย What would you like for breakfast? คุณจะรับประทานอะไรสำหรับอาหารมื้อเช้า What would you like for breakfast? หรือ What would you like for lunch? คุณจะรับประทานอะไรตอนกลางวันครับ What would you like for lunch? หรือ What would you like for dinner? คุณจะรับประทานอะไรสำหรับอาหารมื้อค่ำ What would you like for dinner? เมื่อนายจ้างพูดว่าจะรับประทานอะไร ให้ตอบว่า yes sir หรือ yes madam แล้วรีบไปเตรียมอาหารที่ห้องครัวทันทีเลยครับ ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนีเพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ